อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อเป็นเครื่องฉลองศรัทธาประดับสติปัญญา เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติตามธรรม อันสมควรแก่ธรรมของท่านสาธุชนทั้งหลาย ตามสมควรแก่ฐานะภาวะแห่งเราเหล่าพุทธบริษัท จนกว่ายุติลงด้วย เวลาอันสมควร พระธรรมเทศนากันนี้จะได้นำเสนอพระธรรมคำสอน บทว่าเมตตา เหตุผลที่นำเมตตามาแสดงในวันนี้ ก็เพราะเห็นว่าสังคมปัจจุบัน เกิดความเหลื่อมล้ำกันเกินไป ทำให้เกิดแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นไม่เอื้อเฟื้อต่อกันและกัน ทำให้การพัฒนาประเทศล้าหลังไป ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ผู้มีอำนาจบารมีก็กดขี่ข่มเหงคนที่ด้อยกว่าตน คนที่ด้อยกว่าในสังคมก็เรียกร้องหาความเป็นธรรม จึงสับสนวุ่นวาย ผลัดเปลี่ยนกันผูกอาฆาตพยาบาท เมื่อคราวตนได้ยศได้อำนาจก็หลงระเริงมัวเมา ไม่รู้เท่าทันว่ายศและอำนาจเป็นแค่หัวโขน ที่กำหนดให้ตนแสดงบนเวทีละคร มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เมื่อหมดอำนาจวาสนาแล้ว ก็เป็นแค่คนธรรมดา หรือเมื่อละครจบลงก็ต้องถอดหัวโขนออก ไม่มีใครเลยที่จะสวมอยู่อย่างนั้นตลอดไป หรือถ้ามีก็พึงทราบว่า เขาเป็นบ้า ท่านทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมานี้ ก็เพราะคนในสังคมเราขาดเมตตา ไม่มีเมตตาต่อกัน ซึ่งจะได้ให้ความหมายและความจำเป็นที่ทุกคนต้องมีเมตตาต่อไป คำว่าเมตตาในหนังสือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน แปลว่า ความรักและเอ็นดู ความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข ก็แลเมตตานี้ เป็นคุณธรรมข้อที่หนึ่งในพรหมวิหารธรรมทั้งสี่ และคุณธรรมคือเมตตานี้ ยังเป็นอาหารของใจอีกด้วย อาหารกายในว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะร่างกายต้องการอาหารจึงจะอยู่ได้ หากขาดอาหารแล้วร่างกายก็จะอ่อนเพลีย ไม่มีเรี่ยวแรงในการทำงาน ร่างกายจะไม่สดชื่นกระสับกระส่ายเป็นทุกข์ อาหารใจก็เช่นกัน ย่อมมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าอาหารกายเลย อาหารของใจก็คือคุณธรรมต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นอาหารของใจ ใจที่ขาดคุณธรรมก็คือใจที่ขาดอาหาร บุคคลที่มีจิตใจคับแคบ ไม่รู้จักเสียสละแม้แต่เล็กน้อย ชื่อว่าไม่ให้อาหารแก่ใจ เช่นทานก็ไม่เคยให้ ไม่เคยบริจาค ศีลก็ไม่เคยรักษา ภาวนาก็ไม่เคยเจริญ จะเป็นบุคคลที่ขาดอาหารใจ เพราะว่า ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี ล้วนเป็นอาหารของใจทั้งนั้น เมื่อใจไม่ได้รับอาหาร ใจก็เกิดหิวกระหาย เป็นใจที่ไม่สดชื่นเบิกบาน กระสับกระส่ายหาความสุขมิได้ ปัญหายุ่งยากต่างๆก็เกิดขึ้น ล้วนแล้วแต่เกิดจากผู้ที่ไม่รู้จักให้อาหารแก่ใจทั้งนั้น เมตตามีสองประการ คือเมตตาเสกหนึ่ง เมตตาสร้างหนึ่ง เมตตาเสกคือ เมตตาที่มาจากการใช้คาถาอาคม และเมตตาเสกนี้บางอย่างมีข้อห้าม หากผู้นำไปใช้เกิดประพฤติไม่ดี คาถาอาคมเหล่านั้นอาจเสื่อมได้โดยง่าย ส่วนเมตตาสร้างนั้นไม่ต้องอาศัยใคร ไม่ต้องไปแสวงหาอาจารย์ที่ไหน เพียงแต่ตนเองยินดีปฏิบัติตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา คุณธรรมในแต่ละข้อนั้นมีผลล้วนทำให้ผู้ปฏิบัติ เป็นที่เมตตารักใคร่ของผู้อื่นทั้งนั้น เมตตาที่เกิดจากการปฏิบัติตามหลักธรรมนี้ เรียกว่าเมตตาสร้าง คือสามารถสร้างได้ด้วยตนเอง และเป็นเมตตาที่ไม่มีวันเสื่อม สร้างเมื่อใดก็ได้ผลเมื่อนั้น มีพระพุทธพจน์รับรองว่า โลโกปัตถัมพิภาพิกาเมตตา แปลว่าเมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลก แม้นพระพุทธเจ้ายังทรงสรรเสริญอย่างนี้ เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกนั้น ท่านอธิบายว่า โลกคือประชาชน ย่อมอยู่ร่วมกันเป็นปึกแผ่น มีความสุขสบายตามสมควรแก่อัตภาพ ก็เป็นเพราะต่างฝ่ายต่างมีเมตตาต่อกัน ต่างฝ่ายต่างไม่เบียดเบียนร่างกายชีวิตของกันและกัน ไม่เบียดเบียนทรัพย์สิน ไม่เบียดเบียนครอบครัวกันและกัน เช่นนี้ก็ย่อมจะอยู่กันอย่างมีความสุข แต่ถ้าโลกคือประชาชน นี้ขาดเมตตาต่อกันและกันแล้ว โลกนี้ก็จะเดือดร้อนวุ่นวาย ต่างหวาดระแวงหาความสงบมิได้ การเจริญเมตตานี้บางทีก็เรียกว่าการแผ่เมตตา คำว่าแผ่เมตตาจึงทำให้ท่านทั้งหลายเข้าใจง่ายขึ้น การแผ่เมตตานั้น เราต้องศึกษาให้เข้าใจสักหน่อย จะได้ปฏิบัติถูก เมตตาคือความรักความเอ็นดูที่เราจะแผ่ไปนั้น ท่านจัดไว้สองวิธีคือ 1 แผ่ไปโดยเจาะจง 2 แผ่ไปโดยไม่เจาะจง บรรดาการแผ่เมตตาทั้งสองอย่างนั้น จะกล่าวถึงการแผ่เมตตาโดยเจาะจงก่อน อันดับแรกควรแผ่ไปในตนเองก่อน แล้วจึงแผ่ไปในคนที่ตนรัก ในคนที่ตนไม่รักไม่ชังก็คือเฉยๆ และคนที่เป็นศัตรูเป็นอันดับสุดท้าย ส่วนการแผ่ไปโดยมิได้เจาะจง นั้นคือแผ่ไปในบุคคลทั่วๆไป โดยมิได้กำหนดว่าเป็นใคร ในทางพระพุทธศาสนา นิยมแผ่ไปโดยไม่เจาะจง ไม่เลือกบุคคลไม่เลือกคณะ เป็นไปกว้างขวาง ห่างภัยห่างเวร เพราะไม่ได้ตั้งตัวเป็นศัตรูของใครเลย บรรดาบุคคลที่เราแผ่เมตตาไปนั้น เฉพาะคนที่เป็นศัตรูกัน จะทำการแผ่ไปได้ยากมาก หากตั้งใจจะแผ่ให้เขา จงพยายามอย่านึก ถึงความไม่ดีของเขา แล้วจงนึกถึงความดีของเขา จิตใจของเราก็จะค่อยๆอ่อนลง คนที่เป็นศัตรูกันมักจะคิดว่า เราเป็นศัตรูเขา และเขาก็จะเป็นศัตรูเรา แต่ถ้าเราเปลี่ยนความนึกคิดใหม่ว่า เขาไม่ใช่ศัตรูเรา และเราไม่ใช่ศัตรูเขาดังที่เขาเข้าใจ และแผ่เมตตาให้เขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เมื่อเป็นเช่นนี้นานเข้า ความนึกคิดที่เป็นศัตรูกันก็จะค่อยๆหมดไป ด้วยอำนาจแห่งการเจริญเมตตา คำแผ่เมตตาก็สุดแล้วก็สุดแท้ แต่จะหาได้เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาบาลีก็ได้ ที่นิยมกันทุกวันนี้คือที่ปรากฏอยู่ในหนังสือสวดมนต์ต่างๆ อันการแผ่เมตตานี้หากบุคคลใดทำเป็นประจำให้มาก ให้คุ้นเคยให้ชำนาญแล้ว ผู้นั้นชื่อว่าเมตตาวิหารี มีเมตตาเป็นเครื่องอยู่ อย่างที่พระบรมศาสดาตรัสไว้ในเมตตาสูตรว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเมตตาบุคคลเสพแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วทำให้เป็นดุจยานทำให้เป็นที่ตั้ง ให้ตั้งมั่นโดยลำดับ สั่งสมดีแล้วปรารภด้วยดีแล้วย่อมจะได้รับอานิสงส์11ประการคือ หลับก็เป็นสุขตื่นอยู่ก็เป็นสุขนอนหลับไม่ฝันร้ายย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายเทวดาย่อมรักษา พยาพิษหรืออาวุธย่อมไม่กล้ำกลายได้จิตใจย่อมตั้งมั่นเร็วสีหน้าเบิกบานผ่องใส เป็นผู้ไม่หลงไหลทำกาละและเมื่อไม่บรรลุคุณวิเศษย่อมเข้าถึงพรหมโลกฉะนี้แล ในที่นี้ควรหยิบยกชาดกเรื่อง สุวรรณสามเป็นชาดกหนึ่งในทศชาติของพระโพธิสัตว์ ในการเจริญเมตตาบารมีมาแสดงโดยสังเขป กาลครั้งหนึ่งในเมืองพาราณสีมีดาบสและดาบสนีชื่อทุกุละ ดาบสและปาริกาดาบสนี เจริญเมตตาพรหมวิหารอยู่หิมวันตประเทศณวังแม่น้ำคงคา บรรดาสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น ต่างก็มีเมตตาจิตต่อกัน ด้วยอนุภาพเมตตาของนักบวชทั้งสองไม่เบียดเบียนกัน ไม่วิวาทกันอยู่กันด้วยความสุขสำราญ วันหนึ่งท้าวสักกเทวราชพิจารณาเห็นอันตราย ที่จะเกิดแก่ดาบสและดาบสนีทั้งสองจึงประทานบุตรให้โดยให้ทุกุลดาบสลูกท้องของนางปริกาดาบสนี ในขณะที่นางมีฤดู การต่อมา นางปริกาก็ตั้งครรภ์ครั้นครบกำหนดนางก็คลอดบุตรชายมีผิวพรรณดังทองคำ เพราะเหตุนี้จึงได้ชื่อว่าสุวรรณสามกุมาร เมื่อสุวรรณสามได้อายุ16 ปีต้องดูแลบิดามารดาที่ตาบอดลง เพราะถูกอสรพิษพ่นพิษใส่ไปไหนไม่ได้ขณะที่สุวรรณสามลงไปตักน้ำที่ท่าน้ำได้ถูกพระราชาปิลยักขราชยิงด้วยธนูอันกำซาบยาพิษ ด้วยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเทวดาหรือพญานาคเมื่อสุวรรณสามถูกยิงแล้วก็ค่อยๆตั้งสติไม่โกรธไม่เกลียดกล่าวด้วยถ้อยคำอันอ่อนหวานว่า ในป่านี้ไม่เห็นมีใครที่จะเป็นเวรกับเราใครหนอมายิงเรา จะซ่อนกายอยู่ทำไม พระเจ้าปีลยักขราชได้สดับถ้อยคำที่อ่อนหวานเช่นนี้แล้วจึงเสด็จเข้าไปหาเห็นสุวรรณสามกำลังสลบไปเพราะยาพิษและทราบว่าเธอเป็นผู้เลี้ยงดูบิดามารดาที่ตาบอดอยู่พระองค์สำนึกผิดว่าเราเป็นผู้ทำร้ายคนมีคุณธรรม จึงไปพาดาบสทั้งสองมาที่ท่าน้ำที่สุวรรณสามนอนสลบอยู่ ดาบสไม่ได้โกรธ พระราชาที่ยิงลูก ได้แต่ตั้งจิตให้มั่นคงแล้วจึง ตามพระราชามาสู่ที่ท่าน้ำเพื่อจะได้ลูบคลำศพของลูกก็พอเมื่อไปถึงดาบสทั้งสองคลำศีรษะลูกแล้วซ้อนไว้บนตัก ลูบคลำไปที่อกของสุวรรณสามยังมีอาการอบอุ่นอยู่จึงคิดว่าพ่อสุวรรณสามเพียงสลบไปเท่านั้น คงยังไม่ตายจึงตั้งสัตยาธิษฐานขอให้ยาพิษหาย นางเทพธิดาสุนทรีสถิตอยู่ณเขาคันธมาศ นางเคยเป็นมารดาของสุวรรณสามก็ตั้งสัตยาธิษฐาน ว่าเราอยู่ณเขาคันธมาศเป็นเวลานาน เราไม่รักใครเท่าสุวรรณสามเลย ด้วยคำสัตย์นี้ขอให้พิษในตัวของสุวรรณสามจางหายไป เมื่อจบคำอธิษฐานสุวรรณสามก็ฟื้นเหมือนคนปกติและในตาทั้งสองข้างของดาบสผู้เป็นบิดามารดาก็หายมองเห็นเป็นปกติ จากชาดกที่ยกมาเป็นตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าเมตตานั้นเป็นเหตุอัศจรรย์หลายอย่าง สามารถถอนพิษในร่างกายได้ เหมือนกับอานิสงส์ที่ได้แสดงมาแล้วนั้น เมตตาคือความรักที่แท้และอิสรภาพของหัวใจในปัจจุบัน ถึงปัจจุบันโลกของเราจะมากไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแต่มนุษย์ส่วนใหญ่ต้องทนทุกข์กว่าอดีตมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านทำมาหากินด้านชีวิตและสังคมทั้งนี้เนื่องจากระบบต่างๆในโลกดูเหมือนจะต้องเร่งรีบบีบคั้น เอาสิ่งต่างๆจากมนุษย์ส่วนใหญ่ไปไว้รวมกันและมีการจัดสรรไม่ยุติธรรม เห็นได้จากความแตกต่างระหว่างรายได้ของคนรวยและคนจนซึ่งมีมากกว่าในอดีตท่ามกลางกระแสโลกแบบนี้สิ่งที่กำลังเหือดแห้งหายไปจากจิตใจของผู้คนคือความเมตตา หรือความรักที่เกิดจากดวงใจอันบริสุทธิ์ความปรารถนาดีต่อกัน โดยไม่หวังผลประโยชน์ใดๆจากกันเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติใดๆเมตตาจึงเป็นคุณสมบัติทางใจที่ต้องเร่งให้เกิดมีในจิตของมนุษย์โดยรีบด่วน เพื่อบรรเทาทุกข์อันเกิดจากความบีบคั้นจากการดำเนินชีวิตที่แห้งแล้งทางจิตใจ สมดังพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า เมตตาวิหาริโยภิกขุปสันโนพุทธศาสเนเป็นต้น แปลความว่าผู้ใดมีปกติอยู่ด้วยเมตตาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา พึงถึงหนทางสงบอันเป็นที่เข้าไปสงบแห่งสังขารนั้นเป็นสุขเมตตาจึงเป็นหลักธรรมที่พัฒนาจิตใจบุคคล ให้เป็นนักเสียสละได้เพราะเป็นธรรมที่กระตุ้นเตือนใจให้รักให้ปรารถนาดีคิดช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ มีลักษณะต้องการช่วยส่งเสริมประโยชน์สุขให้แก่เพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายไม่เลือกหน้า มีแต่เจตนาบริสุทธิ์ที่จะให้เขามีความสุขเป็นเบื้องหน้า ดังพรรณนามาพอสมควรแก่เวลา เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมทั้งอานุภาพของผลบุญทางการกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ประกอบ กระทำให้มีขึ้น จงมารวมกันเป็นพลปัจจัยอำนวยชัยให้ท่าน สาธุชนทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะพละที่สมบูรณ์แข็งแรงทุกทิพาราตรีกาลเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้